สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ วันนี้ก็มาเล่น ไบป่านะครับผม ก็ ตอนหน้าดับตัวก็ด่ากันแล้วนะครับผมเลือกตัวอะไรมานะครับ เอาแล้วฟอร์เรนฟอร์เรนยืนพิมพ์แล้วนะครับ ยังไง เขาไม่พอใจนะผมเอาไบมานะครับผม แต่ฝั่งเรามีซิปนะครับผม โอเค ตอนนี้ล่างกำลังโดนเวทนะ เขาบอกผมมาเก็บเม็ดหรือเปล่า เอ้ยเขาบอกแฟนิกนี่หว่าแฟนิกเหมือนเขาจะไม่พอพอใจแฟนิกนะ เอา carry ตัวนี้มานะครับ แต่ผมคิดว่าแฟนิกเล่นได้นะครับ เกมนี้ เล่นไบอัพสองนำนะครับ คุ้มที่สุดละ อัพสองนำ เดี๋ยวออกตาซีซีเลย กลางสองครับผม กลางสอง เดี๋ยวฟาร์มไปก่อนนะ โอเค ล่างเยอะครับ ค่อยๆเล่นนะ มีซิปอยู่ เนี่ย อันนี้พลาดจัด อืม ผมได้มาคิวหนึ่ง โอเค คุ้มนะ คุ้ม เปิด dark เอ้ย dark หาแล้ว เปิดมังกรครับ เอ้า เรียบร้อย ขอโทษเพื่อน เอ้ย โอเค นาคอส นาคอสไปบนปะ โอเคครับ เดี๋ยวฟาร์มแดงต่อนะ พอเล่นผมว่าผมนะครับ ผมว่า เขาไม่ได้ว่าดิ เขาไม่พอใจที่ผมเลือกตัวนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวรู้ ก็มีของเดี๋ยวรู้นะ มีของเดี๋ยวรู้กันครับ ฟาร์มไป ฟาร์มยาวๆครับผม เรียบร้อย ล่างร่วงไปละ ไม่ได้ล่างดิ กลางดิ ยังไงนี่เราเนี่ย ยังไงสิ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฮัลโหล ว่าผมนะ ว่าผมจัดเลย แฟนิกน่าจะเล่นได้อยู่นะ ถ้ายืนดีๆอ่ะ ผมคิดว่าเล่นได้อยู่ เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนนะ โอเค ถอยก่อนนะ ถอยก่อนนะ โอเค ฟอร์เรนนี่มาแบบเปรี้ยวจัดนะ เขาเดินมาเติมล่างละ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่น บินเหรอ จะโดนจับไหมเนี่ย ซิปตายวะ เทนอยู่ในพุ่มนะ เทนอยู่ในพุ่มนะ เทนน่าอยู่ในพุ่มนะ ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆเล่น โอเค เทนอยู่ในพุ่ม ปล่อยนะ ปล่อยนะ เดี๋ยวรอเซตดีๆเอา ผมต้องรอให้มันจับก่อนนะ อเลเตอร์ เรียบร้อย กระลำไม่ได้ตึงขนาดนั้น แค่นั้นเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อน อะไร สกัดอะไรอะ โอเค บนเล่นเยอะไป เดี๋ยวเราเล่นในป้อมเนาะ มันหายนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไม่รีบนะครับผมไม่รีบบนบน เอ้ทิ้งบนเลยเว้ย เทนหายนะเทนหายนะไม่เดินนะครับ ว่าแล้ว ใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น อย่าลืมนะเราเป็นแฟนิกนะถ้าเขาพลาดมานี่ป้อมระเบิดนะครับ พลาดหรือเปล่าเนี่ยพลาดหรือเปล่า โอเคเขาพลาดนะเขาพลาดนะ อืมอืม โอเคสวยครับ เอาป้อมไปเอาป้อมไป สกัดมาวะ เดี๋ยวผมต้องฟาร์มต่อนะ โอเคแฟนิกแฟนิกได้ได้เกิดละแฟนิก ได้คิวเยอะนะ ผมฟาร์มเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าต้องต้องการของแบบหนักๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเอาแทงไม่เข้านะ ปัญหาไม่ใช่เทนนะตอนเนี้ยปัญหาคืออเลเตอร์นะ เมื่อกี้ถ้าผมยันตินะผมยัดแล้วเมื่อกี้นะนาคอสอะไม่เท่าไหร่หรอก สกัดมาวะ โอเค โอ้โหแป๊บเดียวป้อมแตกเอ้ยป้อมแตกอะไรล่ะคลิปหายหมดเลย นาคอสมานะ โอเคผมตายนะ เอื้อ เราซิปไม่ได้อมเลยตายเลย อันนี้แฟนิกเปรี้ยวไป ใจเย็นครับใจเย็น เครอครับ ผมดาบแดงจะขึ้นแล้วนะเอาสุดนะ เออผมลืมไปบ้านฝนผมตกนะเอ้ยฝนตกนะครับ ก็ถ้าเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ตังผมเยอะสุดนะ นาคอส เอ้ย ตังเท่านาคอสเลยวะ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ ใจเย็นพี่น้อง ไอ้หนุ่ม รีบเกิน ถอยสิพี่ ถอยก่อน เราฟาร์มกันก่อนดีกว่า ฮัลโหล ฟาร์มยาวๆครับ ผมว่าต้องเปิดนี่ละ เอาไปโซดาก่อนละ ไม่ใช่ เปิด dark ดิ อยากเปิด dark มากเลยนะตอนนี้ มันฟุบแฟบฟุบแฟบจริงๆ อุ๊ย เจ็บนะ ทำล่างแป๊บนะครับ โอเค ดับแดงมาละ ฝั่งนู้นคือนาคอสเขาเล่นผิดนะ นาคอสเขาไม่แยกดันเลยนะ ฮัลโหล โอเค สกัดมา สกัดมา ใจเย็นครับ ใจเย็นก่อน ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น เรียบร้อยครับ ล่วง ล่วงไง ล่วงไง ฟอเรนติโนดันยาวแล้วตอนนี้ เสียดายจัดเลย ซิปไปนี่ก่อน ซิปไปไอ้นี่ก่อนครับ หืม โอ้โหฝั่งตรงข้ามเกาะถึงพันนะครับโอเคเกาะเกาะจะถึงพันกันแล้วนะโอเคเทนเกาะถึงพันละ ต้องใจเย็นๆนะเอาจริงๆแล้วอะต้องใจเย็น เพราะฝั่งมันถึกมาก ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะ คือต้องค่อยๆเล่นนะครับผมโอเคไปละ คือแฟนิกเราต้องยิงฟรีแค่นั้นเนี่ย ตอนนี้เกมตึงมากนะเขามีซีซีเยอะ โอเคไปรับบนเลยนะผมปล่อยสกัดละ โอ้ยล้วงไม่ได้ครับเรียบร้อยครับ โอ้โหเสียดายจัด โอ้พลาดจัดเลยโอเคฟอร์เรนได้อยู่ ผม เสียดายมากเอาถือว่าผมรับให้แล้วกันนะเมื่อกี้นี้ คุ้มคุ้มคุ้มเลยคุ้ม จริงๆผมต้องออกทารอนว่ะเสียดายจัดเลยออกผิดนะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาลายให้เสร็จก่อน โอเค สวยนะครับสวยสวยสวยเลย โอเคจะพลาดหรือเปล่าเนี่ยใจเย็นนะใจเย็น ถอยได้ถอยได้ถอยนะครับเพราะว่าสิบห้าละสิบห้าละ รอ dark นะรอ dark ผมต้องได้วูลาก่อนนะรีบฟาร์มก่อนครับ จริงๆควรรีบเปิดนะเอาจริงๆแล้ว ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็น มูลาไม่มาเลยขาดอีกหน่อยนะ โอเคมาละมาละผมออกอันนี้เลย มันตีกันอยู่นะ เทมันค้ำไอ้นี่ไปวะ โอเคครับ ตายนะตายนะ โหวิ่งเร็วจัด โอเคไม่ได้ทำคลิปเลยอะ เฮ้ยผมเดินผิด รีบปล่อย dark เลย รีบปล่อย dark มาทำเลนนะ อุ้ยแรงจ้าไอ้ชายใจเย็น มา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  โอเคใจเย็นครับใจเย็น ไม่รู้ว่าจบได้ไหมเดี๋ยวต้องลองก่อน โอเคครับโอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ มันจับยังวะเฮ้ย ยิงป้อมครับยิงป้อม เรียบร้อยจบครับ โอเคประมาณนี้นะครับไบป่า อย่าให้พี่มีของ ฟันหมดไม่สนลูกใครนะแรงอยู่แรงอยู่ โอเคเกมนี้เก็บไปสามตัวเลย สวยๆไป โอเคซิปได้เอ็มนะ ซิปรับเยอะจัดนะเกมเนี้ย โอเคประมาณนี้ครับถ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย